ข่าวดีรัฐบาลเดินหน้าขยายสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มเปิดสมัครผู้เข้าร่วมแล้วนะคะสำหรับรอบนี้คือ หนึ่ง สิงหาคม หกหก นี้เป็นต้นไปค่ะ ใครสนใจบ้างคอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาเจอกันรอบดึกเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่แจ้งเมื่อต้นคลิปเลยนะคะรัฐมีการเดินหน้าขยายสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นกลุ่มไหนก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามผมฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยค่ะ นี่เลยนะคะก่อนอื่นบุ๋มก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากแฟนเพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลค่ะ ก็ต้องอ้างอิงกันมาแบบให้เห็นรูปภาพแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไปเสพข่าวปลอมกันเยอะมากๆเลยนะคะเขาโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเอ่อเมื่อเก้าชั่วโมงที่แล้วนั่นเองนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดนั่นเองนะคะ กรกฎาคมเนาะทีนี้นะคะเขาโพสต์เอาไว้นะบอกว่ารัฐบาลโดยกระทรวงคลังค่ะเตรียมขยายการใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของวงเงินค่าเดินทางนะคะ ผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะคะ รวมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือน ภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปีหกห้าค่ะ โดยขยายให้ครอบคลุมระบบขนส่งสาธารณะเอกชนนะคะ รถร่วมและเรือเพิ่มเติมอีกสี่ประเภทนะ ได้แก่รถเอกชน รถขสมกนะคะ รถเอกชนและรถส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะคะ รถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชนนะคะ อย่างเช่นรถสองแถวนะคะ รับจ้างค่ะ แล้วก็เรือโดยสารสาธารณะค่ะ จากเดิมที่ปัจจุบันสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเดินทางกับระบบขนส่งสาธารณะได้สี่ประเภทนะคะ นั่นก็คือรถองค์การขนส่งมวลชนแห่งกรุงเทพนะคะ หรือว่าขสมกนั่นเองค่ะ รถบริษัทขนส่งจำกัดนะคะ ขนส่งสาธารณะนะคะ แล้วก็รถไฟฟ้าค่ะ ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดนะคะ รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครนะคะ และบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสนามบินกรุงเทพจำกัด และสี่นั่นคือรถไฟนั่นเองค่ะ เพื่อให้การจัดสรรสวัสดิการครอบคลุมระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะคะ กระทรวงคลังจึงขอประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะนะคะ ที่ต้องการสมัครเป็นผู้ให้บริการแก่ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็ติดต่อขอแบบฟอร์มสมัครได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมหกหกเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดนะตามนี้เลยนะคะทุกคน หรือนะคะว่าจะลงทะเบียนที่กรมเจ้าท่านะคะนี่เบอร์โทร call center ตามนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสมัครแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ